สดชื่นกันไหมครับถอดสมองแล้วโยนทิ้งไปเพราะวันนี้พลกาบอลจัดมาให้แล้วครับก็กล่าวทักทายสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกาบอลครับโอ้โหผลงานนะช่องเมื่อวานนี้ครับเรียกว่าสวยสดงดงามกันอยู่ไม่มากกันน้อยเลยทีเดียวครับพอเขาเต็มมาถึง3ตัวครับหลุดไปเพียงแค่1ตัวครับก็ยังมีทางด้านของอาร์เซนอลครับเมื่อวานนี้ที่สามารถเปิดบ้านและเก็บชนะมาได้ถึง4-0กับทางด้านของแมนซิตี้และโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับที่สามารถบุกไปและเก็บชนะมาได้2-0กับ4-2และจะเป็นหลุดทางของโอลิมปิกอสครับเมื่อวานนี้ที่ผิดข้างไปหน่อยถ้าไปโดนใบแดงครับเมื่อวานนี้เรียกว่ากำลังจะสวยกันเลยทีเดียวเอาละครับวันนี้ครับผมพี่ซีเดิมครับมาฝากพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมจะมีคู่ไหนบ้างฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วเข้ามาฟังกันในคลิปได้เลยครับเอาละครับวันนี้เราอยู่กับศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับโดยคู่แรกที่ผมยกมานะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเรอัลมาดริดครับเปิดบ้านพบกับทางของยูเวนตุสโดยคู่นี้ครับกระแสหรือตลาดหลักทรัพย์เองครับเปิดมาให้ฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างเรอัลมาดริดเป็นต่ออยู่พอสมควรครับและคู่นี้ครับต้องบอกว่าผลงานฝั่งเจ้าบ้านครับอย่างเรอัลมาดริดครับเรียกได้ว่าดูดีอย่างต่อเนื่องกันเลยทีเดียวและผลงานการเล่นในบ้านครับเรียกได้ว่ายังไม่แพ้ใครครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาส่วนที่ผู้เยือนครับอย่างยูเวนตุสเรียกได้ว่าผลงานโดยรวมครับถือว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยครับในช่วงเวลานี้6นัดที่ผ่านมาครับยังหาชัยชนะไม่ได้เลยและผลงานการเล่นนอกบ้านครับล่าสุดเพิ่งออกมาแพ้กับทางของโคโมไปถึง2-0คู่นี้ครับถ้าต้องเลือกนะครับผมแนะนำเลยว่าให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดเดียวครับวันนี้เรอัลมาดริดครับได้เปรียบที่เล่นในบ้านตัวเองต่อหน้าแฟนบอลของตัวเองน่าจะมีความมั่นใจอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวและถ้าวัดกันที่คุณภาพนักเตะหรือกลุ่มพลังครับยังมองว่าเป็นทางของเรอัลมาดริดครับดูดีกว่าค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นครับวันนี้เลือกไปฝั่งของเรอัลมาดริดดีครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่2นะครับคืนนี้ครับที่ผมยกมาก็จะเป็นการพบกันระหว่างไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตครับเปิดบ้านพบกับทางของลิเวอร์พูลครับโดยคู่นี้ครับต้องบอกว่าทั้ง2ทีมครับมีผลงานที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับในช่วงเวลานี้ไอน์ทรัค แฟรงก์เฟิร์ตเอง5นัดที่ผ่านมาครับเก็บชนะได้เพียงแค่1นัดหลุดแพ้ไป3และหลุดเสมอไป1ส่วนที่ผู้เยือนอย่างลิเวอร์พูลครับเรียกได้ว่าช่วงขาลงกันเลยก็ว่าได้ครับพอแพ้มาถึง4นัดติดแล้วเอาละครับกระแสหรือตลาดหลักทรัพย์ในวันนี้ครับเปิดมาให้ทีมผู้เยือนครับอย่างลิเวอร์พูลเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ถ้าต้องเลือกนะครับผมแนะนำว่าให้เลือกไปฝั่งทีมผู้เยือนอย่างลิเวอร์พูลดีครับผมยังมองว่าถ้าวัดกันปอนด์ต่อปอนด์ครับคุณภาพนักเตะและขุมกำลังครับยังมองว่าไปทางลิเวอร์พูลครับดูดีกว่าไม่มากก็น้อยถึงวันนี้จะรับบทเป็นทีมเยือนครับแต่เกมนี้ครับลิเวอร์พูลน่าจะหาชัยชนะอยู่ไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวครับทำให้เกมนี้ผมเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะสามารถบุกไปและเก็บชัยชนะได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของลิเวอร์พูลดีครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่3ในค่ำคืนนี้ครับที่ผมยกมาก็จะเป็นการพบกันระหว่างเชลซีครับเปิดบ้านพบกับทางของอาแจกครับโดยคู่นี้กระแสหรือตลาดหลักทรัพย์ครับเปิดมาให้ทีมเจ้าบ้านครับอย่างเชลซีเป็นต่ออยู่พอสมควรคู่นี้ครับถ้าต้องเลือกนะครับผมยังแนะนำว่าให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชลซีได้เลยครับถ้าดูจากผลงานช่วงนี้ครับต้องบอกว่าเชลซีครับดูดีขึ้นมากด้วยการเก็บชนะมาถึง3นัดติดแล้วต่างกับทีมผู้มาเยือนอย่างอาแจกครับที่ผลงานในช่วงเวลานี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เลยและผลงานการออกมาเล่นนอกบ้านครับเรียกได้ว่ายังหาชนะไม่ได้นะครับมาถึง7เกมติดแล้ว คู่นี้ถ้าต้องเลือกก็อย่างที่บอกครับว่าให้เลือกไปฝั่งเจ้าบ้านอย่างเชลซีดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพนักเตะขุมกำลังชื่อชั้น ก็จะมองเป็นทางของเชลซีครับที่ดูเหนือค่อนข้างมากเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นครับเลือกไปฝั่งของเชลซีเลยครับไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับคู่ที่4ในค่ำคืนนี้ครับเป็นการพบกันระหว่างบาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านพบกับทางของคลับบรูซไม่ต้องคิดเลยเยอะเลยครับเลือกไปฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นชื่อชั้นคุณภาพนักเตะหรือขุมกำลังครับเป็นทางของบาเยิร์นมิวนิกครับที่ดูดีกว่าค่อนข้างมากกันเลยทีเดียว และผลงานในช่วงเวลานี้ครับเรียกได้ว่าเป็นทีมเดียวครับที่ยังไม่แพ้กันครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมา ต่างกับทีมผู้เยือนครับอย่างคลับบรูซครับที่ผลงานในช่วงเวลานี้อาจจะดูหลุดๆรั่วบ้าง และผลงานก็ออกมาเล่นนอกบ้านครับต้องบอกว่าเก็บชนะได้เพียงแค่2ครับจาก 5 นัด หลุดแพ้ไป2และหลุดเสมอไป1ทำให้เกมนี้ครับผมเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิกครับที่เล่นในบ้านน่าจะเปิดบ้านและถล่มอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นครับคู่นี้เลือกไปฝั่งของบาเยิร์นมิวนิกไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับเอาละครับสรุป4คู่ในวันนี้ครับคู่แรกผมให้เจ้าบ้านอย่างเรอัลมาดริดครับคู่ที่2ผมให้ทีมผู้เยือนอย่างลิเวอร์พูลคู่ที่3ผมให้เจ้าบ้านอย่างเชลซีและคู่ที่4ผมให้เจ้าบ้านอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับสำหรับ4คู่ในวันนี้ครับถ้าถูกใจจัดขัดใจสวนก็ได้เลยครับเอาละครับก่อนจากกันไปครับพี่ๆท่านใดครับที่ชื่นชอบในผลงานของผมและอยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มากกว่าในช่องนะครับผมขอเรียนเชิญเลยเข้ามีในครอบครัวผมไม่ว่าจะเป็นตัวเน้นโครงการหรือ VIP ครับผมและเหล่าเซียนในครอบครัวผมนะครับจัดให้พี่แบบเต็มระบบกันอย่างแน่นอน เพียงปัดขวาใต้โปรไฟล์ครับจะมีทางเข้าครอบครัวอยู่เพิ่มเพื่อนและเข้ามาอยู่ในครอบครัวเดียวกับผมได้เลยครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ